ออกตัวก่อนนะครับว่าผมชื่นชอบเรื่องนี้เนี่ยครับในระดับหนึ่งเลยฮะไม่เฉพาะในแง่ของการถ่ายทำหรือว่าการเล่าเรื่องนะครับแต่ว่า message ของมันเนี่ยครับหรือการตั้งคำถามเกี่ยวกับความเชื่อเนี่ยก็ทำได้ดีไม่แพ้กันเลยครับและนี่คือรีวิวและพูดคุยสั้นๆกับหนังเรื่อง Tin&tina ครับ
No se despierta.
No podéis mentirme. Mentir es pecado.
Una madre debería confiar en sus hijos.
Es la ira de Dios.
ก็วันนี้ก็ขอมาพูดถึงหนังสตรีมมิ่งมั่งนะครับอย่างสตรีมมิ่งเจ้าใหญ่อย่าง Netflix นะครับอย่างเรื่อง Tin&tina นะครับซึ่งเป็นหนังสัญชาติสเปนเนี่ยซึ่งผมเห็นคนรีวิวมาสักพักหนึ่งแล้วเพราะว่าหนังเพิ่งเข้าสตรีมมิ่งเมื่อประมาณราวๆอาทิตย์หนึ่ง ก็เห็นคนรีวิวรวมถึงหลายคนนะครับคนใกล้ตัวบ้างก็ดีหรือว่าคนรู้จักหลายคนเขาก็เริ่มแนะนำมาว่าเอ้ยลองไปดูสิว่าจะแล้วก็มารีวิวจะรู้สึกยังไงแล้วพอหายป่วยนะครับก็เลยได้มีโอกาสดูหนังเรื่องนี้เฮ้ยเอาจริงๆผมชอบเลยนะผมค่อนข้างที่จะ เซอร์ไพรส์นะครับเซอร์ไพรส์ ในแง่ของการเล่าเรื่องและในแง่ของการถ่ายทำมันทำได้ดีเลยนะสำหรับผมมันเกินมาตรฐานไปมากอ่ะผมค่อนข้างที่จะรัก หนังเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะบอกเลยว่าหนังเรื่องเนี้ยเฮ้ยมันสนุกเกินกว่าเกณฑ์ที่ผมตั้งไว้ซะอีกครับเอาเป็นว่าก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาของภาพยนตร์เนี่ย ถ้าเราดูหน้าหนังรวมถึงคำรีวิวต่างๆนานาเนี่ยเราก็จะเห็น เป็นภาพเด็กแฝดนะครับเด็กแฝด2คนอะไรอย่างนี้ซึ่ง set up เรื่องประมาณนี้ครับมันจะทำให้เรานึกถึงว่า เฮ้ยไอเด็กคนนี้มันจะออกมาแนวไหนวะแบบเด็กปีศาจไล่ฆ่าคนหรือเปล่าแบบเฮ้ยเด็กที่แบบว่าเพี้ยนหรือเปล่าเด็กโรคจิตหรือเปล่าอะไรแบบนี้ฮะซึ่ง set up แบบนี้ครับมัน มีค่อนข้างเยอะแล้วในโลกภาพยนตร์ซึ่งตอนแรกผมก็คิดว่าหนังเรื่องนี้ก็คงจะเป็นอะไรทำนองนั้นไปรับเด็กมาเลี้ยงเด็กเริ่มมีพฤติกรรมแปลกๆจนไปถึงน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วต้องรับมือตอนแรกผมก็คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นนะแต่เอาจริงๆผมว่าหนังเรื่องนี้ครับมันแฝงอะไรไว้เยอะกว่านั้นเยอะกว่านั้นอ่ะผมจะเล่าภาพรวมของทั้งเรื่องก่อนนั่นก็คือในเรื่องเนี่ยครับเขาก็จะเป็นเขาก็ set up โลกอยู่ประมาณ สเปนในยุค 80 เราจะเห็นเหตุการณ์สำคัญในยุคนั้นเนี่ยครับผ่านทางโทรทัศน์ที่ทางฝั่งตัวเอกดูหรือที่ปรากฏในเรื่องนะฮะ ซึ่งอ่ะแล้วทีนี้ก็เรื่องก็จะไปโฟกัสที่ครอบครัวครอบครัวหนึ่งสามีภรรยานะครับลอร่ากับอโดโฟซึ่งทั้งสองคนเนี่ยครับกำลังจะแต่งงานกันและหนำซ้ำนะครับครอบครัวเนี้ยเขาเป็นครอบครัวที่มีพร้อมอะไรทุกอย่างแล้วกำลังจะแต่งงานกันแล้วและก็ยังท้องน้อยๆเป็นลูกแฝด2คนอีกแต่เสียดายครับที่ลูกแฝด2คนนั้นไม่ได้เกิดมาครับเพราะว่าลอร่าเนี่ยครับ บังเอิญเกิดเหตุการณ์แท้งซะก่อน และเธอเนี่ยก็ตกอยู่ในภวังค์ซึมเศร้าว่าไม่สามารถมีลูกได้หรืออะไรได้เนี่ยครับ ยาวนานเลย6เดือน7เดือนเลย ทางฝั่งสามีเนี่ยครับก็เลยให้คำปรึกษาว่า เราลองไปอุปถัมภ์เด็กไหมอุปถัมภ์เด็กที่โบสถ์แถวบ้านมีอารามมีโบสถ์ที่เขาแบบว่า รับเลี้ยง เด็กกำพร้าอยู่ อ่ะ ทีแรกลอร่าก็ไม่ได้ตัดสินใจอะไรแต่พอไปปุ๊บเนี่ยพอไปตามคำแนะนำของสามีแล้วเนี่ยบังเอิญไปสะดุดตากันเด็กคู่หนึ่งเด็กคู่หนึ่ง ซึ่งเป็นแฝดครับซึ่งเป็นแฝดก็คือ Tin กับ Tina เป็นแฝดหญิงชายและที่สำคัญคือเขาจะมีอัตลักษณ์ตรงที่ว่าทั้งคู่จะเป็นเด็กผิวเผือกครับก็คือจะผมผิวขาวแล้วก็ผมสีขาว นั่นแหละครับทำให้ลอร่าเนี่ยครับสะดุดใจสะดุดตาสะดุดใจกับเด็ก2คนนี้และก็รับอุปถัมภ์เด็ก2คนนี้มาที่บ้านเรื่องก็เหมือนจะลงเอยด้วยดีครับแต่ว่าด้วยความที่เด็กทั้ง2คนเนี่ยครับเติบโตมาในโบสถ์ตั้งแต่เล็กจนโตและด้วยความที่ปลูกฝังความเชื่ออะไรต่างๆนานาคำสอนต่างๆนานา มาอย่างเข้มข้นนะฮะและด้วยความไร้เดียงสาของเด็กๆเนี่ยครับเขาก็จะตีความคำสอนในพระคัมภีร์เนี่ยครับด้วยสายตาที่ค่อนข้างตรงไปตรงมานะไร้เดียงสานะจนเกิดเป็นเหตุการณ์น่ากลัวขึ้นอะไรเงี้ยเขาไม่ได้ว่าคิดว่ามันคืออุปมาอุปไมยเขาก็จะตีความไปตรงๆเช่นแบบว่าเขา ผ่าเอาหัวใจสุนัขออกมาเพื่อล้างน้ำแล้วก็ กลับยัดกลับไปที่เดิมเพื่อหวังว่าจะชำระล้างจิตใจจะชำระล้างหัวใจอะไรประมาณนี้มันก็เลยเกิดเหตุการณ์สุดสลดขึ้น แล้วพอเรื่องราวเนี่ยครับมันเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็หนักขึ้นเรื่อยๆหนักขึ้นเรื่อยๆจึงสร้างความหวาดระแวงแล้วก็หวาดวิตกให้แก่ลอร่านั่นเองครับเอาตรงๆนะครับ point ตรงเนี้ยผมแม่งโดนใจผมเลยมันโดนผมจังๆเลยเพราะว่าการตั้งคำถามเกี่ยวกับความเชื่อผ่านสายตาไร้เดียงสาของเด็กแล้วก็ตั้งคำถามย้อนกลับมายังผู้ใหญ่อย่างโรล่าอย่างคนดูว่าคุณศรัทธาไหมคุณเชื่อไหมเฮ้ยเอาแค่นี้ผมชอบแล้วนะเอาแค่นี้ผมชอบแล้วซึ่งแล้วในหนังมันทำได้ดีมากๆด้วยครับตรงจุดนี้ส่วนตัวผมเนี่ยครับไม่ได้เป็นคนที่เคร่งศาสนาหรือว่าอินกับศาสนาอะไรมากนักนะครับแต่ว่าผมชอบการนำเสนอของหนังเรื่องนี้ที่ เลือกจะใช้ความไร้เดียงสาของเด็กนะครับถ่ายทอดคำสอนของพระเจ้าโดยที่บางทีการกระทำนั้นอาจจะดูรุนแรงเกินเหตุไปหน่อย ด้วยความไร้เดียงสาของน้องๆของเด็กของ Tin กับ Tina ครับที่เราเห็นว่าเขาก็วิ่งเล่นเขาก็มีความสุขมีอารมณ์เหมือนเด็กทั่วไปตามวัยแต่ถ้าเป็นเรื่องของความเชื่อหรือเรื่องของพระเจ้าเนี่ย พวกเด็กเหล่านี้ครับพร้อมที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรแปลกๆอ่ะ แล้วก็ที่ชอบนะครับก็คือตัวบทที่ ค่อนข้างเรียบเรียงร้อยเรียงแล้วก็ผูกเรื่องได้ดีรวมถึงตั้งคำถามย้อนกลับคนดูซึ่งหนังเนี่ยครับผมว่ามันให้ตีความได้หลากหลายรูปแบบมากเลยมันแล้วแต่คนเชื่อคนศรัทธา บางคนนะครับอาจจะคิดว่ามันคือในหนังที่สื่อมาทั้งหมดเขาจะพูดถึงพระเจ้าและพระเจ้ามีจริงก็ได้หรือเขาจะพูดว่า ก็แค่เด็กเพี้ยนคู่หนึ่งที่ใช้ข้ออ้างว่าคำสอนของพระเจ้าแต่ทำตัวที่แบบโรคจิตโรคจิตอะไรแบบนี้เช่นฆ่าคนเช่นนู่นเช่นนี่ก็เป็นไปได้หรือทั้งสองคนก็แค่เป็นเด็กที่ค่อนข้าง น่าเป็นห่วงและโชคร้ายที่ดันไปตีความ คำสอนต่างๆนานาแบบผิดๆและเขาต้องมีคนที่คอยชักจูงเขาให้ถูกที่ถูกทางมันก็แล้วแต่เวที่ทุกคนจะมองซึ่งหนังมันไม่ได้มีคำตอบให้เราอะครับหนังมันให้เราตีความได้ตามที่เราอยากจะตีความเลยตรงนี้ดีฮะและที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งคือหนังอะครับจะสร้างความหวาดระแวงให้เราตลอดเวลา ด้วยความที่หนังพยายามที่จะบิวอัพเรื่องราวของ Tin กับ Tina เนี่ยครับให้ดูว่าทั้งคู่มีนิสัยค่อนข้างแปลกค่อนข้างแปลกประหลาด จะเป็นภัยคุกคามต่อบ้านต่ออะไรประมาณนี้แต่จริงๆแล้วอะครับบางทีเขาอาจจะไม่ได้ทำก็ได้เขาอาจหรือว่าเราอาจจะคิดไปเองก็ได้อะไรประมาณนี้อย่างเช่นซีนที่ใส่ไอซิ่งนะครับซีนที่ใส่ไอซิ่งแล้วเอาใส่นมให้แม่ทานแล้วแม่ไม่ยอมทานเพราะว่า <laughs> ตัวของทีน่าเคยไปหยิบ ผิดจากไอซิ่งจะไปหยิบยาฆ่าแมลงมาโรยอะไรประมาณนี้ซึ่งในแก้วนั้นน่ะจริงๆแล้วทีน่าอาจจะใส่ไอซิ่งจริงๆก็ได้ ซึ่งตรงนี้มันสร้างความหวาดระแวงไปแล้วผ่านตัวโลล่าแล้วคนดูก็เห็นแบบนั้นแล้วคนดูก็กลัวเด็กคู่นี้ไปแล้วอ่ะตรงนี้มันทำให้เรารู้สึกมันทำให้เรา connect กับตัวโลล่าตรงที่ว่า เขาจะวางกับดักไว้อย่างแยบยลเลยเขาจะวางกับดักไว้แล้วก็เราเนี่ยจะไปตกหลุมพรางตกกับดักไว้แล้วก็เราก็จะเผลอไปตัดสินทั้งตินและตีน่าแล้วว่าแบบเฮ้ยมันต้องทำอย่างนั้นมันต้องทำอย่างนี้แน่เลยแล้วถ้าเรามองมีสติแล้วเราย้อนกลับดูดีๆเฮ้ยหรือว่าน้องอาจจะไม่ได้ทำเอ้ยหรือว่าน้องบริสุทธิ์จริงๆวะ เนี่ยมันก็คือแบบมันก็ยังเป็นคำตอบที่แบบเราจะต้องหาคำตอบเอ้ยเป็นไงเนี้ยเจ๋งดีวะอีกอย่างนะครับผมชื่นชอบเรื่องของงานภาพนะครับเราจะเห็น ซีนต่างๆฉากต่างๆแล้วก็ ถูกออกแบบมาไว้อย่างดีถูกออกแบบไว้อย่างดีรวมถึงเราจะเห็นมุมกล้องแปลกๆที่ผมชอบก็คือมุมกล้องที่คุยกันผ่านกระจกไม่ใช่ผ่านกระจกคือแม่มองผ่านกระจกสะท้อนเนี่ยถ้าใครไปดูมาแล้วนะผมว่าซีนนี้ create นะครับค่อนข้าง create ดีแล้วก็ยังมีอีกหลายฉากเลยที่ทำได้ดีโดยเฉพาะที่ผมกำลังจะพูดนั่นคือองก์สุดท้ายของเรื่องหลังจากแม่งบิวมาเรื่อยๆบิวคนดูมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเนี่ยเขาเลือกที่จะ เข้าสู่ไคลแม็กซ์ด้วยการ long take ประมาณ20กว่านาที เขาใช้ long take สื่ออารมณ์ค่อยๆบีบอารมณ์ ราวๆ20นาทีอะ ซึ่งแบบเรื่องไคลแม็กซ์มันก็เกิดขึ้นตามที่เราได้ดูเนาะแต่ที่เจ๋งมันคืออะไรรู้ไหมที่เจ๋งก็คือไคลแม็กซ์อะครับไม่มีใครเห็น Tin กับ Tina เลย ไม่จำเป็นต้องมี Tin กับ Tina ด้วยซ้ำเพราะว่าหน้าที่ของ Tin กับ Tina สำเร็จไปแล้วโดยการบิวคนดูบิวคนดูมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆวางกับดักให้คนดูเชื่อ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 มาเรื่อยๆแล้วไคลแม็กซ์ไม่จำเป็นต้องมี Tin กับ Tina เลยแต่มันทำงานได้อย่างแบบ มันทำงานได้อย่างโคตรมีประสิทธิภาพต่อคนดูแล้วก็ต่อโลล่า มันเจ๋งตรงนี้แหละครับที่ผมชอบอะนะที่ผมชอบคือมันเจ๋งตรงนี้แล้วมันยังตีความได้อีกหลากหลายรูปแบบด้วย หนังมันสร้างมาเพื่อให้คนแบบ เหมือน เอาความเชื่อของตัวเองนะครับคือถ้าหนังพูดถึงเรื่องความเชื่อผมว่าคนดูทุกคนมันก็ต้องมีความเชื่อของตัวเองและหนังเรื่องนี้มันก็เหมือนกำลังถามคุณอยู่ว่าคุณเชื่ออะไรคุณเชื่อแบบไหนนั่นเองฮะคือผมดูซ้ำอะครับไอซีนสุดท้ายเนี่ยครับผมดูซ้ำกดดูซ้ำกดดูซ้ำเพื่อผมจะคิดพยายามคิดว่าการที่ใส่ Tin กับ Tina เข้ามาในซีนสุดท้ายมันจะทำให้หนังสนุกขึ้นไหมหรือว่ามันจะอะไรยังไงไหมแต่ผมว่าบทสรุปแบบนี้แม่ง impact แล้วอ่ะผมว่าแม่งโคตร impact แล้วจริงๆซึ่งถ้าแบบว่ามานั่งวิเคราะห์อะไรทุกอย่างกันดีๆผมชอบที่ว่า ทุกอย่างมันทิ้งไว้หมดแล้วครับ Tin กับ Tina ทำงานของตัวเองลุล่วงแล้วอ่ะลุล่วงแล้วโดยที่ไม่ต้องพึ่งไคลแม็กซ์ด้วยซ้ำตอนนั้นที่เนี่ยหนังแนวเนี้ยไคลแม็กซ์มันต้องเล่นใหญ่ละ Tin กับ Tina แม่งต้องโผล่มาทำอะไรแปลกๆต้องโผล่มาแบบบิวแบบ เอาแม่งให้สุดแต่นี่ไม่เลยครับนี่ไม่เลยเขาพูดถึงเรื่องความเชื่อเขาพูดถึงเรื่องความเชื่อแล้วก็ทิ้งให้ความเชื่อนั้นนะครับทำงานกับคนดูทำงานกับตัวโลล่าที่เป็นแม่ ตรงนี้แม่งเจ๋งผมชอบมากๆสำหรับข้อเสียนะครับผมว่ามันหนังมันค่อนข้างที่ จะดูยากแล้วก็เฉพาะทางเกินไปถ้าใครที่คาดหวังหนังเกี่ยวกับเด็กแฝดที่แบบว่าแฝดนรกอะไรประมาณนั้นนะแบบไล่ฆ่าคนหรืออะไรแบบนี้เรื่องนี้อาจจะยังไม่ตอบโจทย์เรื่องนี้อาจจะยังไม่ถูกสเปคมากเท่าที่ควรนักนะครับแล้ว ดูไปเนี่ยก็อาจจะแบบเอ๊ะอะไรวะอีหยังวะอะไรเงี้ยเพราะว่าหนังเนี่ยค่อนข้างจะพูดถึงเรื่องมุมมองของศาสนาซะเยอะเกินไปหน่อยแต่ถ้าใครเนี่ยชื่นชอบการตั้งคำถามเกี่ยวกับความเชื่ออะไรแบบนี้อยู่แล้วเนี่ย จะอินมากเลย ผมชอบเลยนะ แล้วก็ในเรื่องนี้ครับการดำเนินเนื้อเรื่องเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ เรียบพูดง่ายๆว่ามันไม่ได้มีอะไรที่หวือหวาและตื่นเต้นหรือว่าแบบ เฮ้ยแบบมันน่ากลัวหรือระทึกขวัญอะไรขนาดนั้นอะแต่ว่ามันจะค่อยๆบีบคนดูค่อยๆนวดค่อยๆเกลาค่อยๆเกลามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงจุดที่แบบ เฮ้ยแม่ง หายเมื่อยแล้วอะอยู่จุดที่แบบอยู่ดีเราฟินเราแบบเฮ้ยเราแบบโอ้ย แม่งจบแบบนี้แบบแบบอะไรอย่างนี้เลยอะมันไม่ได้แบบเป็นเส้นแบบถ้าเป็นกราฟนะครับมันไม่ใช่ระทึกแบบตึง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 อย่างเงี้ยแต่มันค่อยๆแบบพาเราไปแบบ ล่องลอยไปล่องลอยล่องลอยไปเก็บเรื่องราวระหว่างทางไปแล้วก็แบบเอาไปใช้ ในซีนจบหรือว่าซีนข้างหน้าไอ้ตรงนี้ครับก็อยู่ที่ว่าใครที่ลองไปดูมาแล้ว ก็มีความคิดเห็นแตกต่างกันหรือว่าอะไรยังไงก็ลองพูดคุยกันได้นะฮะส่วนเรื่องนักแสดงเนี่ยด้วยความที่นักแสดงเนี่ยส่วนใหญ่นะครับเป็นนักแสดงทางฝั่งสเปนแต่ว่าผมเตะตามากเลยนะทั้งเด็กแฝดทั้งคู่เนี่ยคือเล่นได้ดีเกินวัยมากเล่นได้ดีเกินวัยมากแล้วก็ บทจะไร้เดียงสาเนี่ยบทจะไร้เดียงสาก็ไร้เดียงสาจริงๆหรือว่าบทที่ จะรู้สึก เขาเรียกว่าอะไรล่ะแบบศรัทธาในพระเจ้าแรงกล้าเนี่ยจนมันแรงแค้นหรืออะไรขึ้นมาเนี่ยก็ทำได้ดีเหมือนกันก็ทำได้ดีเหมือนกันผมว่าเรื่องนี้ แทบไม่มีจุดที่ผมมองว่ามันน่าเบื่อหรือว่าเป็นจุดที่ให้คะแนนลบเลยผมรู้สึก happy ในการดูหนังเรื่องนี้ใน message ที่ผู้กำกับรูบินสเตนนะครับจะนำเสนอผมรวมถึงบทสรุปที่ค่อนข้างว้าวที่ค่อนข้างว้าว hint บางอย่างเขาทิ้งไว้ตั้งแต่ต้นเรื่องแล้วก็เอามาใช้ในฉากจบไอ้ตรงนี้แม่งเจ๋งเว้ยผมชอบเรื่องนี้ครับผมมองว่าประเด็นต่างๆในเรื่องนี้นะครับแข็งแรงมากแล้วก็ทำได้ชัดเจน เข้าเป้าทุกอย่างถ้าเป็นนักมวยก็ เข้าทุกหมัดนะครับสำหรับผมอยากให้ลองไปหาดูกันนะครับเพราะว่า ผมรู้สึกว่าโอเคหนังเรื่องนี้มันดี และมันไม่ใช่ดีที่ว่าดูแล้วจบไปมันดีแล้วเราได้มาพูดคุยกันต่อมันมีประเด็นที่ทำให้คนดูเนี่ยครับพูดคุยกันต่อว่าเอ๊ะสรุปแล้วคุณเชื่อยังไงสรุปแล้วตรงนี้มันเป็นฝีมือใครจริงไหมหรือว่าอย่างงู้นอย่างนี้หรือว่าเด็กๆเนี่ยครับบริสุทธิ์ด้วยจิตใจจริงๆหรือว่าเด็กๆเนี่ย ไม่ปกติอันเนี้ยก็จะเป็นจุดที่ทำให้คนดูเนี่ยครับมาถกเถียงกันต่อผมอยากให้ไปดูกันเยอะๆครับเรื่องนี้ใครที่มาดูรีวิวทางฝั่งผมนะครับก็ลองไปหาดูแล้วก็มาพูดคุยกันนะผมอยากพูดคุยกับทุกคนมากเลยครับสำหรับผมเรื่องนี้ผมให้ไปเลย8เต็ม10ฮะกับ Tin&Tina ฮะเอาละครับถ้าใครนะครับไปดูมาแล้วเนี่ยมาพูดคุยและแลกเปลี่ยนกันได้หรือว่าผมตกหล่นตรงไหนนะครับอยากให้เรามาคุยกันณพื้นที่นี้นะครับและถ้าใครชอบหนัง horror หนังสยองขวัญหรือว่าหนังที่ออกไปในแนวทางนี้โทนนี้นะครับอย่าลืมเข้ามาพูดคุยกันในพื้นที่นี้นะครับหนังหยองโปรเจกต์กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยแล้วเจอกันเรื่องต่อไปครับ